สวัสดีครับ ตอนนี้พี่เล็กอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะฮะอยู่ตรงบริเวณหอนาฬิกา ซึ่งก็มาส่งพัสดุส่งของให้กับคุณลูกค้าเนี่ยฮะปน สวนใหญ่ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ถนนตรงท่าน้ำนนท์เลียบไปด้านนี้ที่มีศาลเจ้านะฮะก็จัดส่งให้กับคุณลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้ววันนี้นะครับก็จะมีงานเนี่ยฮะ475 ปีเมืองนนท์นะครับ นี่เขาก็จะมีจัดงานกันวันนี้เป็นวันแรกนะครับ แต่ดูฟ้าฝนเนี่ยก็ตกมาหลายวันแล้วนะฮะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะแต่ก็คาดหวังว่าวันนี้คงไม่ได้ตกหนักมั้งฮะถ้าตกก็ปล่อยๆ ก็พอจะเดินชมงานได้อยู่นะ นี่บริเวณท่าน้ำนนท์นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยมากเขาก็จะมีติดไฟติดอะไรเงี้ยฮะสวยมากเลยนะ แต่ตอนนี้ <laughs> เป็นช่วงเวลาประมาณนี่นะครับ10 โมงนะฮะเวลา 10 นาฬิกาพี่เล็กจัดส่งแล้วนะ รอบแรกนะฮะจัดส่งแล้วที่ปนสวนใหญ่นะ รอบแรกจะมาจัดส่งที่ปนสวนใหญ่นะครับ ให้ทันเช้านะนี่ทางเข้าก็จะอยู่ด้านนี้ แต่น่าเสียดายนะครับ คือฝนมันก็ เนี่ยตอนนี้ก็มีลงเม็ดหน่อยแหละนะฮะท่าน้ำนนท์ถ้าเป็นสมัยก่อนคนเยอะมากเลยนะครับ ปัจจุบันก็อย่างที่เห็นแหละนะฮะประมาณนี้นะเมื่อก่อนคนเยอะมากนะแต่เวลามีงานครั้งใดก็คือคนเต็มจริงนะ <laughs> เดินกันแบบโอ้โหนะฮะนี่เลยครับเป็นตึกเก่านะ ที่เลียบกับท่าน้ำนนท์นะสมัยก่อนเนี่ยไอ้ตรงบริเวณเนี้ยจะเป็นท่าน้ำนะท่าน้ำจะเป็นเรือนไม้แต่ปัจจุบันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ปัจจุบันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วนะ นี่ปัจจุบันกรมเจ้าท่าเขาก็ทำ เป็น ท่าน้ำแบบนี้ฮะดีมากๆเลยนะ ใครเคยมาก็จะทราบดีนะ ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นไอ้ฝั่งบางสีเมืองนะฮะก็ประมาณนี้ นี่เลยหอนาฬิกานะครับกำลังส่งเสียง 10 โมงเช้า เห็นไหมฮะ ส่งเสียง 10 โมงเช้า8 นาฬิกาก็มีเสียงเคารพธงชาติด้วยนะครับ จะมีเสียงเตือนแบบนี้นะ โอ้ หอนาฬิกาเนี่ยสร้างมาปีพศ 2500 นะครับ ก็คืออีก 4 ปีผู้ใหญ่ลีก็ตีกองประชุมเลยนะปี 2500 นี่อย่าลืมมาเที่ยวงานกันนะครับ ใครอยู่บริเวณใกล้เคียงนะ พี่เล็กก็ขอเป็นสารถีนะฮะอัดคลิปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ชมด้วยกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ